ที่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนเด้อมา พบผมกับภารกิจของพญแปกปัสสะนะครับในมื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยนะครับมา ลงคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้รับชม ย้านพี่น้อง บ่ถามหานะครับ ก็เป็นภารกิจของผู้ใหญ่บ้านตอนแลงๆนะครับกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไทรทองของเรา ที่ลงมาพบปะพี่น้อง เพื่อที่จะสำรวจพื้นที่ปักแนวเขตให้พี่น้อง ผู้ที่มีที่ดินอยู่ในเขตอุทยานนี่แหละครับ ได้ เข้าทำกินโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ตามนโยบายของภาครัฐ ซึ่งก็มีทางเจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยาน เพิ่นก็มาประชุมและให้ความรู้แนวทางและแนวปฏิบัติ ของอุทยานแห่งชาติไทรทองของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจเล็กๆน้อยๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟัง ก็มีพี่น้องในส่วนที่อยู่ในเขตอุทยานนะครับทำมาหากิน ถ้าพูดถึงก็ภาครัฐก็ บ่ชัดเจนล่ะครับเพราะว่าบางพื้นที่ก็มีสปก.ทาบเกี่ยวกัน กับของทางอุทยาน ซึ่งก็เป็นหาเรื้อรังมาโดนนะครับก็ได้รับการแก้ไข นะครับ แก้แหน่บ่แก้แหน่จนมาถึงปัจจุบันนะครับก็มี พระราชกฤษฎีกาออกมา
ยาวจนถึงห้าสิบกว่าสองพันร้อยห้าสิบกว่า
ให้พี่น้องผู้ที่อยู่ในป่านะครับและอยู่กับป่านะครับ
ก็ไม่ได้แก้ไขอย่างครบถ้วนเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับสำรวจแล้วก็ คนอยู่ก่อนป่าก็อยู่คนอยู่หลังป่าก็ยังอยู่ นะครับก็ไม่มีการแก้ไขเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาครับครับ ตั้งแต่กฎหมายอุทยานออกครั้งแรก สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบันออก มา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดมีการปรับแก้กฎหมายหลายหัวข้อหลายประเด็นนะครับ หลักๆที่เห็นชัดเจนเพื่อให้คนกับป่าอยู่ได้ด้วยกันได้เนี่ย ก็คือมาตรา นะครับ นอกจากมาตราสี่แล้วมีมาตราห้าเรื่องของการเก็บเห็ดเก็บหน่อไม้เก็บของป่าที่มันทดแทนได้ที่มันเกิดทดแทนกันได้เนี่ย กฎหมายเขาก็เอื้อเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่รัฐบาลออกมานะครับเจ้าที่นำมาปฏิบัติแต่พวกเราเองนะครับต้องรู้เท่าทัน แล้วก็ต้อง มั่นมั่นคงกับการทำกินอยู่ ครับว่าเราเคยแจ้งกรมป่าไม้กรมอุทยานสมัยก่อนนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นภารกิจของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่แปลกวัดสันทรนะครับ เป็นภารกิจสำคัญประจำวันนะครับจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อฝากเป็นน้ำแน่ครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ